สวัสดีจ้าทุกคนจ้าขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใครๆก็มาปิ้งกันอีกเช่นเดิม เพราะตอนนี้มีรายการกระดิกนิ้วมาอีกเช่นเคยนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้มีก็จะพาทุกคนมาแต่งหน้าแบบ ลุคอยู่บ้านใส่ใส่ออกไปเที่ยวหน้าร้อน ยังไง เพราะว่า ช่วงนี้แบบเหงามากอ้าวลืมทาครีมบำรุงเดี๋ยวไปทาครีมบำรุงนะมิกใช้ครีมสมูทโตอโรอิสเนล White ได้ยินเสียงพัดลมหน่อยนะจ๊ะช่วงนี้อากาศร้อนนะที่จะครีม
อาจจะ
ตบอันดับแรกนะ พี่นัทบอกว่าให้เป็นบำรุงแล้วก็ ลงก่อนแต่งหน้าได้ มิกเห็นเขาพวก beauty blogger อะไรเขาใช้กันจริงจังเลยนะ เดี๋ยวปรับขากล้องก่อน ไม่นั้นเดี๋ยวเห็นความสวยของมิกไม่ชัด สวยเหรอ อย่าเม้นมานะ โอเค ต่อไปมิกก็จะทาเป็นครีม เดี๋ยวกันนะคะ ทุกคนครีมรองพื้นมิกอะ อ๋อ นี่มิกจะใช้ครีมรองพื้น ของ Royal Beauty Super CC Cream L SPF 50 ไม่มี PA บวกบวกบวกใช้ดี ตรงเนี้ยค่ะ แต่ภายในอะข้นมาก ดำก็ผิวมิกอะทุกคน มิกก็เลยใช้ไม่เยอะนะ กระดิกนิ้ว EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลานะจ๊ะ เปิดเทอมวันเสาร์วันนี้ไงวันเสาร์วันนี้ก็เลย มีเวลานิดหน่อยนะ มีเวลาที่จะมา นั่งอัดคลิปทุกคนดู แสงไฟอาจจะไม่เสถียรนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรขอให้เจอ พี่ๆน้องๆชาวใครๆก็มาปิ้งก็พอนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่มิกสัญญาไว้นะ ถ้ามีผู้ติดตามถึง 150 ผู้ติดตามมิกจะกินพริก 100 เมล็ด ฟังดีๆนะ ไม่ใช่เม็ดนะเมล็ดนะ ดูสิมือจะขาวๆอะดำๆนี่จ้า แล้วก็ใช้มือเกลี่ยนะ มิกถนัดกันใช้มือเกลี่ยนะจ๊ะ <gasps> ขาวจังอะทุกคน ว้ายทุกคนลมพัดขาตั้งกล้องมิกไปแล้ว เมื่อเช้านี้ขาตั้งกล้องพังอะ สั่งมาใหม่แล้วนะ แต่มันพังอีกอะ ทุกคนคิดดูดิ ราคาเกือบพันอะเนี่ยอีขาเนี่ยมันพังอะ เนี่ย ยุบเลย อัดทีไรไม่เสถียรให้มิกสักครั้งเดียวเนาะ เกลี่ยไปเนาะ ดูจริงๆนี่ดำมากเลยนะ ดูหน้ามิกสิ ลองใช้แปรงเกี่ยว ใครมีแปรงที่แบบ สามารถส่งมาได้นะจ๊ะ สามารถทักเฟซไปได้เลยเนาะ ดูที่หน้าปกคลิปเนาะ เอ๊ะไม่ใช่หน้าปกช่องเนาะ ไม่ใช่หน้าโปรไฟล์นะ ฟังดีๆนะ เดี๋ยวด่ากันอีก ผู้ติดตาม100คนนะไปก็แบบมีความดีใจอยู่ระดับหนึ่งเนาะ โอ้ย ลืมเกี่ยวตรงนี้ตลอดเลย ต้องคอนี่ก็จะใช้ด้วย เดี๋ยวมีขอไปเกลี่ยนิดเดียว สักครู่ สวยตั้งมาคน กระดิกนิ้วนี่เป็นรายการที่ดีที่สุดเนาะ วันนี้จะแต่งใส่คิ้วไม่เขียนอยู่บ้านไง ไม่รู้จะแต่งไปไหนเนาะ มีว่ามีจะสั่งครีมเซตใหม่มาแล้วนะทุกคนจ้ะ แปรงเนี้ย ราคาประมาณ300กว่าบาทนะ เซตนี้มีก็เลยเข็ดเลยไม่อยากซื้อเลย ต้องใช้ให้มันคุ้มไง ไม่คุ้มมันเสียดายตังค์เนาะ ใครชอบจับพับแบบมิกมาก เอานิ้วนี้แหย่เข้าไปอะ คิดถึงการแต่งหน้ามากนะ แต่ก็แอบคูไปบ้างๆ นิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ ทุกคนมีเข้าไปตรวจใน YouTube Studio มิกมาใช่ไหม คนที่ไม่ได้ติดตามมิกอะดูนี่ 100% เลยนะ คนที่ติดตาม มึงไม่ได้ดูเลยเหรอ โอเค ทำไมมันขาวจัง นี่เป็นคนที่ไม่ชอบแสงขาวอะ มันรู้สึกยังไงไม่รู้เด้อ เด้อ เด้อ ถ้ามีไฟก็อาจจะดีนิดหน่อย แต่ตอนนี้ก็มีไฟอยู่แล้ว แต่ไฟวงแค่นี้เองนะ สปอนเซอร์สามารถเข้าได้นะจ๊ะ ช่วงนี้ทางช่องเรา ไม่มีงบแล้ว แค่ขาตั้งกล้องก็หมดไปเยอะแล้ว อยากให้สมัครแบบรายได้ YouTube จากนั้น100 ซับเลยอะ ทำไมตั้ง 1,000 ซับมิกก็ไม่สามารถรู้กฎของ YouTube ได้นะคะ อุ๊ยรองพื้นหกใส่แป้ง รองพื้นเนี้ยดูดิ รองพื้นหกใส่แป้งทุกคนเป็นไรไหมอะช่างมันเถอะไปโปะที่หน้าเลย เอาใต้ตานะเน้นใต้ตานะ เป็นปื้นๆเลยเห็นไหม รอยแป้งถือมิกไม่ชอบใช้มันเกลี่ยนู่นเกลี่ยนี่ไง สามารถเมนติชมกันได้แต่ไม่ต้องถึงกับด่านะถ้าด่านี่อย่าหาว่า โหดร้ายนะ โอเคต่อไปมิกก็จะทำให้ใต้ตาสว่างโดยใช้ครีมรองพื้น BB Super Verin เรียกอะไรไม่รู้ 30 ml เห็นไหมเห็นไหมอุ้ยกล้องมีไม่โฟกัสเลยอะ แค่เห็นลางๆก็พอ ไม่ใช้เยอะนะเข็ดจากรอบที่แล้วแล้ว ใช้มันเยอะอะแล้วคราวนี้มีแต่คนทักเอ้ยมิกใช้ครีมอะไรใต้ตาขาวจัง มิกไปดูเทคนิคไปแล้ว บีบใส่มือแค่นี้นะ นี่เราก็ วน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 มัน เห็นไหมมันก็จะได้สองนิ้วแล้วก็ข้างละตาเลย ลงไปใต้ตานะ เราไม่ให้มันต้องขาวเวอร์เวิงอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะ ขาวเกินก็ไม่ดีแล้ว เขาทักกัน คนไทยเดี๋ยวนี้ชอบนินทาคนโดยที่พูดผิดๆ มิกพูดได้เลย มิกก็ไม่ใช่รวมทั้งประเทศนะ ใช้พับกี่อะ จะพับอย่างงี้อ่ะ มันยังไงไม่รู้อะมิกชอบมากเลยอะ อย่าลืมฝากช่องน้องอีกคนนึงนะ ติงต้องไอเดียชาแนล ไม่เห็นมิกทำไงแล้วมันก็อยากทำกันตามมันบอกว่าหนูอยากทำพี่มิกครั้งที่แล้วช่องหมวยมิกชาแนล ครั้งนี้นึกอย่างไรก็ไม่รู้เปลี่ยนกันมานะ ชอบการเกลี่ย ชอบอะไรมันแบบเกลี่ยๆลื่นๆละมุนละไม เกลี่ยลงนะจ๊ะห้ามเกลี่ยขึ้นนะ แม่มีคนสวยลงมากี่คน เฮ้ย ใต้ตาขาวเกินเหตุปะ เห็นไหม บอกแล้วว่าอย่าให้มันขาว เดี๋ยวมีเข้าไปเกลี่ยแบบอะไรให้มันดีก่อนนะ อ่ะ โอเค แล้วต่อไปก็จะมามาสคาร่าของ Maybelline New York อยากใช้มาปัดผมอะ เพื่อให้ผมดูดำเนาะ ได้ไหม ดูก่อน โอ้โห อย่าลืมเนาะ ปัดมันมิกเนี่ย อ่ะ ลืมไป อ่ะ เดี๋ยวจะซูมกล้องให้ดู ช่วงเนี้ยกล้องมิกซูมได้แล้วนะ ครั้งที่แล้วมันล็อกไง ตรงซูมอะ ที่ซูมอย่างเงี้ยมันล็อก มันก็เลยซูมไม่ค่อยได้ โอเคนะจะใส่ไม่พอ ที่ไหนใส่เกินนี้ มึงมาเลยจ้ะ อันนี้พับที่เปื้อนที่นั้นไปแล้ว แล้วก็มาทานิดหน่อย โอเค แล้วก็ต่อไปนะจะลิปซาอะไรจ๊ะ สติก เดี๋ยวขอปัดคิ้วนิดหน่อย คิ้วดูดำ นิดหน่อยก็นิดหน่อยจริงๆ ห่วงเครื่องสำอางอีดอกเนี่ย โอเค วันนี้มิกก็เลือกเป็นทาของ Starry Insider ไม่รู้จัก อ่านมั่ว สีสวยมาก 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 ลิปห่วง เข้ากับปากได้ดีเลยนะ อันเนี้ย นี่จ้า มันเข้ากับปากมิกได้ดีเลยสินะ โอเคนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย